ไก่กรอบมาก
วัยรุ่นเซ็งเลย
สิ่งที่คิด vs สิ่งที่ได้ คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า สิ่งที่คิด
พี่โต้วันนี้น้ำใส่ชุดลูกเสือแต่น้ำร้อนมากเลยนะก็อยากกินไอติมน้องหอมก็อยากกินค่ะ
ใช่วันเนี้ยพี่ก็ใส่ชุดลูกเสือเหมือนกัน พี่ก็ร้อนมากๆเลย
ได้ยินไหมเด็กๆบอกว่าอยากกินไอติมเพราะว่าวันนี้ใส่ชุดลูกเสือร้อนมากๆเลยไม่สงสารลูกเหรอสงสารใช่ไหมงั้นพาลูกไปเลยสเวนเซ่นมาแล้วค่ะว้าวดูสิพี่ต้นน้ำอื
ไปด้วยอ้าวแม่ด้วย
ม มาแล้วค่ะบิงซูโอ้โหน่ากินมากๆเลย
สิ่งที่ได้
พ่อครับอยากกินไอติมครับ
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่
ไอตรงไอติมอะไรครับ เปลืองตังค์
ทั้งสามคนอยากกินไอติม
พ่อไม่อยากกินพ่อไม่ให้หนูกิน
พ่อบอกเปลืองตังค์ใช่ไหม
ค่ะ
มาแล้วค่ะไอติมที่หนูอยากกินพ่อตัดให้ลูกด้วยนะไอติมแท่ง
ไอติมรสใหม่
อันนี้เป็นรสช็อกโกแลตนะ
เคยกินไหม ไม่ใช่รสดั้งเดิม original จากโรงเรียนเลยแค่ฟิตมาแบบว่าแข็งๆไปเลย
วัยรุ่นเซ็งเลย
อ๋อนั่นแหละ
อ๋อ
อร่อยอื
อร่อยไหม
มอืม <laughs> นี่ขนาดไม่ชอบนะ
สิ่งที่คิด สิ่งที่ได้
อยากไปกดตู้เกมเล่นเนาะ
ใช่น้องอยากไปเล่นเกมที่ห้าง
ได้ยินเปล่านั่งข้างๆเนี่ยเด็กๆพูดอะไรอะไม่ได้ยินเหรออ๋อจะบอกให้เด็กๆสามคนนี้บอกว่าอยากไปเล่นเกมแบบว่าหยอดเหรียญที่ห้างอะ
เล่นเกม
จะไปเล่นทำไมใช่ไหมอืมที่บ้านก็มี
เราก็มี
แบบว่าไฮเทคมากจัดเลย
นี่
มาแล้ว
แล้วตู้เกมของพ่อใครอยากเล่นบ้าง
มาเลยไม่ต้องหยอดเหรียญก็ได้
โถไม่ใช่เกมแบบนี้อ่ะพ่อ
สิ่งที่คิด
กินไก่ เค เอฟ ซี กันใช่ไหมไปกันเลยถึงแล้วเข้าร้านไปเลย เค เอฟ ซี ไก่กรอบๆเน้นๆเนื้อเนื้อ
อืมอร่อยมากเลย ไก่กรอบมาก
สิ่งที่ได้
หนูอยากกินเคเซียงเลยค่ะ
พี่อยากกินเบอร์เกอร์ อยากกินไก่วิงแซบอยากกินเฟรนช์ฟราย
พ่อเด็กๆอ่ะคงจะหิวกันแล้วล่ะเห็นบอกว่าอยากกินนู่นอยากกินนี่กันละลองถามดูสิอยากกินอะไร
อยากกินอะไรกันครับ
อยากกินเค
เค เอฟซี
เอฟ ซี
อยากกิน เค เอฟ ซี อืม
ได้เลย
เตรียมข้าวไว้ให้แล้วอ่ะ
นี่ข้าว
ทำไงดีอ่ะ
ไม่ได้ข้าวอย่างเดียวอ่ะ
ใช่มีแต่ข้าวเพราะว่าเงินซื้อกับข้าวหมดแล้วอ่าดูรูป
ข้าวมา
เค เอฟ ซี ในภาพโทรศัพท์
ไป
อ่า
น่าอร่อยไหมน่าอร่อยไหมตักข้าวตักข้าวลูกตักข้าวตักข้าว
แล้วก็ตักข้าวเปล่าตักข้าวเปล่า ตักข้าวเปล่าไปด้วยอืมนี่แหละ
นี่ไก่ไก่ชีไก่ไหมชีไก่
เคเอฟซี ชีไก่ชีไก่เบอร์เกอร์ที่พี่โตชอบกิน
เอาจิ้มซอสจิ้มซอสจิ้มซอส
โอ้
อร่อยแล้ว
สุดยอด
อร่อยไหมอร่อยไหม
ฉีกไก่แล้วใช่ไหมน้องหอม
อร่อยดื่มน้ำเลือก
เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย
เอาเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายเอาเฟรนช์ฟรายเฟ
ดื่มน้ำเลือก
อ่ะหยิบเฟรนช์ฟรายกินหน่อยหยิบเฟรนช์ฟรายหน่อย
รนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายหน่อยเฟรนช์ฟรายหน่อย
อือหื
เออ
อ
มันเหมือนกันอิ่ม
ใช่รสชาติเดียวกัน
กัน
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้จบลงแล้วนะครับ
ใช่ค่ะคลิปนี้ค่ะสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้ค่ะจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องสามหมูซ่าด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะแล้วเจอกับพวกเรานะคะคลิปหน้าค่ะทุกคน